PamNoPlan สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาไปเที่ยวกันที่จังหวัดสมุทรสาครนะคะ แล้วก็อุปกรณ์ที่เราจะเอาไปด้วยวันนี้นะคะ 1. กล้อง 1 ตัวอยู่ข้างหลัง 2. ยาหมอง แก่แล้วต้องพกอ่ะ แล้วก็ นี่แมสนะคะ เอาไปด้วย
และตอนนี้นะคะเราก็ขับรถกันมาถึงสวนมะพร้าวกันแล้วค่ะ ข้างหน้าเลยพร้าวหอมคาเฟ่นะคะ
ตอนนี้เราก็อยู่กันที่พร้าวหอมคาเฟ่นะคะ ที่อำเภอบ้านแพ้ว ตอนแรกฝนมันยังไม่ตกเลย
น่าสงสารมาก ไปไป เดินไปกัน
และนี่นะคะก็คือหน้าตาของเมนูของร้านพร้าวหอมคาเฟ่นะคะ มีตั้งแต่สเต็กสลัดอาหารจานเดียว อาหารว่างนะคะ ส้มตำอะไรอย่างนี้ก็มีนะ แล้วก็มีเป็นพวกเครื่องดื่มนะคะ เครื่องดื่มเขามีหลายแบบมากเลยนะ ดูกันตามในนี้ได้เลยนะคะ หน้าถัดไปก็จะเป็นพวกเค้กแล้วก็ไอศครีมนะคะ
เข้าสู่ช่วงแนะนำเมนูเซตแรกจากแจ๊บค่ะ
นี่นี่นี่อันนี้น้ำอัญชันผสมมะพร้าว
น้ำหอม
ทำไมต้องน้ำหอม
ต้องก็มะพร้าวน้ำหอมไง
ก็มันเป็นมะพร้าว
มะพร้าวพันน้ำหอมไง
อ๋อ นะ นี่อัญชันมะพร้าวน้ำหอม อันนี้โกโก้ โกโก้พร้าวหอม
อ่ะลองชิมสิ
เนี่ยอร่อย
ยอดค่ะ แล้วก็อันนี้เมนูอะไรนะตำ ผลไม้ มีใส่มะพร้าวหอมไปด้วยนะคะ
เฮ้ย
ตาม signature ของร้าน
แต่มันหวานแบบน้ำมะพร้าวหอมนะ หวานเหมือน มันเอาความหวานจากน้ำมะพร้าวมาทำมันไม่ใช่หวานแบบน้ำตาล
เยี่ยม
แต่ก็น้ำตาลนั่น
แล้วก็อันนี้คือ
เค้กอะไรสักอย่างสั่งมาเห็นเป็นช็อกโกแลตก็สั่งมา
โอเค งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มทานกันเลยนะคะ
อ่ะ ไหนลองชิมสิ อัญชันมะพร้าวน้ำหอม
อืม
หืออะไรยังไม่ได้คนเลย คนให้มันเข้ากันก่อนเลยหืมหวานเลย <laughs> หืมหวานนมอย่างเดียวเลย ไม่ได้อัญชันอะไรเลย หืม
อืม แกล้งอีกละ
โคตรปลอม
ไม่ปลอมดิ อันนี้ก็คืออัญชันพร้าวน้ำหอมนะคะ มันอร่อยตรงที่ว่าพอเรากินเข้าไปนะ ตอนที่คนเสร็จหมดแล้วเนาะมันก็จะเจอว่ามีกลิ่นของแบบน้ำมะพร้าวน้ำหอมด้วย แล้วก็มีรสของน้ำมะพร้าวน้ำหอมด้วยนะคะ หวานกำลังดีนะ ไม่แบบหวานเจี๊ยบ แล้วก็เขาผสมนมไปด้วยนะคะ อร่อย ไม่หวาน
น่าลองชิม
อันนี้
อันนี้ไง
เป็นเมนูตำผลไม้นะคะแต่ขอเลือกกิน signature ก่อน อยากรู้ว่าเป็นไง
จะหล่นแล้ว เป็นไง
แบบเป็นคนที่ถ้าจะกินตำต้องกินน้ำมันด้วย จะรู้อร่อยไหม
เปรี้ยว
เฮ้ย เปรี้ยวกำลังดี เฮ้ย อันนี้อร่อย อันนี้อร่อยจริง
อ่ะแล้วอันเมื่อกี้
หืม
อันเมื่อกี้
มันก็อร่อยจริง
โอเคโอเค อันนี้ชิมนี้ ถ้าเธอเอาช้อนที่มันเปรอะเปื้อนของคาวมากินได้ยังไง
เขาผสมอะไรมะพร้าวไปป่ะมันชื่อเมนูว่าอะไรทำไมมันมีกลิ่นเหมือนมะพร้าวเลยอ่ะ
ไม่ช้อนบอกช้อนบอกไม่รู้
กลิ่น ให้กลิ่นช็อกโกแลตด้วยแล้วก็กลิ่นมะพร้าวด้วยอ่ะ
ช็อกโกแลตมะพร้าวเหรอ
ก็จัดได้ว่าเค้กร้านนี้อร่อยมากๆเลยค่ะ
ฝนตก
ถ้าถ่ายรูปมุมนี้ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ และก่อนจากกันใน EP นี้ขอฝาก How to การรับมือโรคระบาดในหน้าฝนตามนี้เลย อย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพกันนะคะ เจอกันใหม่ EP หน้า บ๊ายบาย